สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นั่นก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับมังงะวันพีชในตอนล่าสุด ว่าในตอนนี้กลุ่มหมวกฟางพวกเขานั้นกำลังวางแผนกันว่า หลังจากนี้สถานที่ต่อไปที่เขานั้นกำลังจะพาเวก้าพังนั้นหนีไปเนี่ยนั่นก็คือเอลบาฟสถานที่ที่เป็นเกาะของเหล่าคนยักษ์ซึ่งก็แน่นอนนะว่าเอลบาฟนั่นก็จะเป็นสถานที่ที่กลุ่มหมวกฟางนั้นก็ต้องไปในสักวันหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่น่าเชื่อว่าเอลบาฟมันจะเป็นสถานที่ที่กลุ่มหมวกฟางนี้จะได้ไปไวขนาดนี้ เพราะฉะนั้นจากเนื้อหาพวกนี้ก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจมากมายนะฮะ เพราะว่าการที่อาจารย์โนดะเขานั้นปูเรื่องราวของภาคเอลบาต่อภาคเอเคทันทีเนี่ย มันก็น่าคิดนะว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกันหรือไม่ เพราะว่าเรื่องราวที่มันมีความเกี่ยวข้องแน่นอนเนี่ย นั่นก็คือเรื่องราวของอุซปที่เขานั้นใฝ่ฝันนะว่าสักวันหนึ่งเขานั้นจะไปที่เอลบาฟ และการที่อุซปนั้นจะได้ไปที่เอลบาฟนั้นไวขนาดนี้เนี่ย มันก็น่าสนใจนะว่าเกาะต่อไปเอลบาฟมันจะเป็นเกาะที่เรื่องราวของอุซปนั้นจะมีบทเด่นขึ้นมาหรือไม่ และยิ่งไปกว่านั้นก่อนหน้านี้ก็จะมีการปูเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับการเชื่อมโยงไปสู่เอลบาฟ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีการปูเรื่องราวที่โอล่าว่าหลังจากที่โอล่านั้นถูกบัตเตอร์คอไปหลังจากนั้นซาโลที่ถูกคุซันนั้นแช่แข็งเขานั้นก็ได้รอดตาย และหลังจากนั้นซาโลนั้นก็ได้ให้เหล่าคนยักษ์มาช่วยกันขนบันทึกต่างๆที่อยู่ที่โอล่านั้นออกไป ซึ่งในตอนนั้นดากอนและก็เวก้าพังนั้นก็ได้อยู่ที่นั่น แล้วก็แน่นอนนะว่าโรบินที่อยู่ในกลุ่มหมวกฟางเนี่ยเธอนั้นก็รู้จักซาโลแล้วก็เป็นผู้รอดชีวิตมาจากโอล่าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนนะว่าในตอนนี้เนี่ยจุดเชื่อมโยงระหว่างเอเคและเอลบาฟเนี่ยนอกจากที่เอลบาฟมันจะเป็นเกาะที่อุซปนี่อยากไป มันก็ยังมีเรื่องราวของซาโลโรบินและก็เวกาพังที่พวกเขานั้นมีความเกี่ยวข้องกันและก็น่าจะได้เจอกันอีกด้วย และยิ่งไปกว่านั้นก่อนหน้านี้ที่เอลบาฟเนี่ยกัปตันคิดและกลุ่มโจรสลัดของเขาก็เพิ่งเรือแตกแล้วก็พ่ายแพ้กับแชงจนพวกเขานั้นจมน้ำไปแต่ว่าเรื่องราวพวกนี้มันก็แน่นอนนะว่ายังไงพวกของกัปตันคิดก็ยังไม่น่าจะตายและพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่มีเรือออกไปจากเกาะเพราะฉะนั้น มันก็เลยมีโอกาสสูงมากที่กัปตันคิดพวกเขานั้นน่าจะยังอยู่ที่เอลบาฟและนั่นก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่มันชัดเจนนะว่า หลังจากนี้พวกของคิดและกลุ่มหมวกฟางเนี่ยพวกเขานั้นยังมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้ง และการเจอกันในครั้งนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องราวนะฮะที่พวกเขาทั้งคู่อาจจะได้ร่วมมือกันอะไรบางอย่าง หรือว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์พันธมิตรร่วมกันอีกครั้ง ที่ทำให้ลูฟี่และก็กัปตันคิดนั้นต้องร่วมมือกันที่เอลบาฟก็เป็นได้นะฮะ และยิ่งไปกว่านั้นที่เอลบาฟเนี่ยมันยังมีเรื่องราวปริศนาเจ้าชายโลกิที่จนถึงในตอนนี้เนื้อเรื่องในปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังเป็นเรื่องราวที่เป็นปริศนานะว่าเจ้าชายโลกิเขานั้นมีหน้าตาเป็นยังไงและจะเป็นคนดีหรือว่าคนร้ายกันแน่ แต่ว่าการที่กลุ่มหมวกฟางนั้นจะหนีไปที่เอลบาฟเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่กลุ่มหมวกฟางเขานั้นตั้งใจที่จะให้เวก้าพังนั้นหลบอยู่ที่นั่น และก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวการปูคำพูดของบิ๊กมัมนะว่า ถ้าเกิดว่าเธอนั้นได้กองกำลังคนยักษ์มาเนี่ยในตอนนั้นเธอคงจะไม่ต้องเกรงกลัวจากพรานคนอื่นต่อไป และนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าขุมกำลังคนยักษ์ทำไมถึงได้มีพลังและความสามารถอะไรขนาดนั้น และนั่นก็เลยน่าสนใจนะว่าเรื่องราวในภาคเอลบาฟที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับขุมพลังพวกนั้นจะได้มีการเปิดเผยมาหรือไม่ แล้วก็แน่นอนนะว่าการไปเกาะคนยักษ์กลุ่มหมวกฟางนั้นก็น่าจะสามารถไปได้อยู่แล้วเพราะเขาเนี่ยรู้จักกับสองกัปตันแห่งกลุ่มคนยักษ์แถมกองเรือกลุ่มหมวกฟางนี้ยังมีคนยักษ์ที่อยู่ในนั้นอีกด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เอลบาฟเนี่ยอาจจะเป็นการเปิดฉากเกี่ยวกับกองเรือของหมวกฟางที่เป็นคนยักษ์และพวกนี้ แต่ว่าที่น่าหวั่นใจนี่คือในปัจจุบันเนี่ยพวกของคิซารุนั้นก็ได้มาที่เอเคสและแถมในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้ปิดล้อมเกาะเอเคสเอาไว้ มันก็เลยน่ากลัวนะว่าการต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยมันจะจบลงที่เอเคและพวกลูฟี่นี่ก็สามารถหนีไปได้ หรือว่าการต่อสู้กับพวกคิซารุมันจะเป็นการต่อสู้ที่มันลากยาวแล้วก็เป็นการตามล่านะฮะจนมาทำให้การต่อสู้และก็สงครามในครั้งนี้เนี่ยมันลากยาวไปสู่เอลบาฟจนมันเป็นการต่อสู้ที่แท้จริงที่เกาะคนยักษ์หรือไม่ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่มันน่าสนใจนั่นคือหลังจากนี้เนี่ยกองทัพคนยักษ์และกองกำลังคนยักษ์ที่บิ๊กมัมได้มีการพูดถึงแล้วก็ได้มีการเกริ่นก่อนหน้านี้นะฮะหลังจากนี้กองทัพพวกนั้นมันจะกลายเป็นของกลุ่มโมฟาหลังจบการต่อสู้พวกนี้หรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นก็แน่นอนนะว่าหลังจากนี้เนี่ยกลุ่มโมฟานั้นก็จะกลายเป็นจักรพรรดิที่มันมีกองกำลังและขุมพลังที่มันยิ่งใหญ่มากกลุ่มหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เนื้อหาในตอนล่าสุดได้มีการโปรโมทกลุ่มโมฟาเนี่ยกำลังจะหลบหนีไปที่เอลบาฟมันก็เลยทำให้เรื่องน่าตื่นเต้นมากมายพวกนี้มันใกล้เข้ามาถึงและผมคิดนะว่าเอลบาฟเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเกาะหลักเกาะใหญ่ที่มันจะมีเรื่องราวมากมายแล้วการต่อสู้เกิดขึ้นที่นั่นนะฮะ โอเคเลยเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ